โมบอกผมเอง! ไม่อยากย้าย! สเตอร์ริดจ์เผยความในใจ ซาลาห์ยังรักหงส์หมดใจ แค่อยากลงเล่น หลังจากโมซาลาห์ซอแววเปรยว่าเกมกับไบรตันอาจเป็นนัดสุดท้ายของเขา DanielSturridge อดีตเพื่อนร่วมทีมก็ออกมาเปิดเผยความในใจของบังโมที่เคยบอกกับเขาว่า เขาไม่ต้องการออกจากสโมสรแห่งนี้ นี่คือที่ที่เขาอยากอยู่ สเตอร์ริดจ์ยืนยันผ่าน Prime Video ว่าซาลาห์รักการเล่นให้สโมสรแห่งนี้ และปรารถนาที่จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลต่อไป แต่สิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ คือ เขาอยากลงเล่นต่างหาก อดีตกองหน้าหงส์แดงคาดว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้ง และเชื่อว่าซาลาห์ยินดีที่จะพูดคุยเพื่อหาทางออกในแง่บวก เพราะตอนนี้โมคงกำลังนั่งดูเพื่อนๆสู้ที่บ้าน และเจ็บปวดที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ ด้านแอนดี้โรเบิร์ตสันก็ยืนยันว่าซาลาห์ยังคงสนับสนุนเพื่อนๆ โมซาลาห์ได้อวยพรให้เราทุกคนโชคดี และยังคงให้การสนับสนุนเพื่อนๆอย่างเต็มที่ก่อนที่ทีมจะเดินทางไปมิลาน ดูเหมือนว่าปัญหาจะอยู่ที่ความสัมพันธ์กับโค้ช slash สโมสรเท่านั้น ไม่ใช่ความรักที่มีต่อลิเวอร์พูล สนใจสนับสนุนช่องผ่านสินค้าในตะกร้าได้เลย ขอบพระคุณครับ
Feel that he's a player who's